ขายปลีกค่ะ
อันนี้กันแดด Universal Sunscreen
ส่วนร้านค้าขายส่งล่ะ มันดียังไงคะอาจารย์ ร้านค้าขายส่งต้องบอกว่าสามารถขยายสาขาได้ค่ะ เปรียบเสมือนกับวันนี้ค่ะ ร้านค้าขายส่ง คุณเปรียบเสมือนกับเจ้าสัว CP คุณว่าเจ้าสัว CP รวยหรือรวยคะพิมพ์บอกจันทานเลยค่ะ ใช่ค่ะ เจ้าสัว CP รวยมากค่ะ
นี่ค่ะ
เจ้าสัว CP เนี่ยท่านรวยจากการมีเซเว่นหนึ่งสาขา
เซรั่มหน้ากระจก
หรือรวยจากการมีเซเว่นหลายหมื่นสาขาคะทุกคนคะพิมพ์ตอบอาจารย์พานเลยค่ะ เจ้าสัว CP รวยจากการมีเซเว่นหลายหมื่นสาขา เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากจะก๊อปปี้หรืออยากจะเป็นเหมือนเจ้าสัว CP คุณจะต้องมาเป็นร้านค้าส่งค่ะ เพราะร้านค้าส่งคุณสามารถขยายสาขาได้ เปรียบเสมือนกับเจ้าสัว CP ค่ะ วันนี้เจ้าสัวผลิตไส้กรอกออกมาค่ะ เจ้าสัวมีสาขาเป็นหมื่นสาขา เจ้าสัวแค่ถามว่าเจ้าสัวถามสาขาที่หนึ่ง